สวัสดีค่ะ พบกับคอตตอนนะคะ จิราพรอัคพินค่ะ วันนี้นะคะ แนะนำหนังสือรู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังนะคะ เข้าสู่ตอนที่ 20 แล้วนั่นเองนะคะ ชื่อตอนว่านะคะ ปล่อยมือจากพวงมาลัยนะคะ อย่างที่เราฟัง part ที่ผ่านมาแล้วว่าแล้วใช่ไหมคะว่าเราไม่มีทางนะคะ ที่จะเอาชนะกฎของเงินเดือนได้เลย ดังนั้นเรา กำลังมองหาใช่ไหมคะ งานที่เราต้องเลือกรับตามผลงานนั่นเองนะคะ เพราะงานบางงานที่เราเลือกรับมันจะสามารถ ทำให้เรามีมากกว่า 24 ชั่วโมงได้ นอกจากนี้นะคะ ยังทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้ว มันยังเพิ่มขีดความสามารถของเราด้วย เพิ่มทักษะ เพิ่ม skill ต่างๆ ทำให้เรามีความรู้มากขึ้นใช่ไหมคะ วันนี้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ ความรู้ทักษะ skill ต่างๆ ติดตัวเราไปด้วยไหมคะ ติดตัวเราไปแน่นอน บางคนเหมือนที่พี่ทอมบอกว่าไม่อยากให้ทุกๆคนน่ะ วงจรชีวิตเหมือนอะไรคะ เหมือนหนอนผีเสื้อ บางคนอาจจะมาเจอเรื่องราวแบบนี้ก็รู้สึกว่า เออดีจัง ดีเนาะ ทำได้ นู่นนี่นั่น แต่ผ่านไปวีคนึงคิดว่าจะลงมือทำ แต่สุดท้ายไม่ลงมือทำ ผลลัพธ์เปลี่ยนไหมคะ ไม่เปลี่ยนแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองคิดนอกกรอบนะคะ เพื่อที่จะเจออะไรที่มันดีขึ้น คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ วันนี้เขาต้นมีนิทานมาเล่าให้ฟังนะคะ วันหนึ่งอ่ะ เราอ่ะ อย่างเราอ่ะ ต้องขับรถอ่ะ เข้าไปในป่านะคะ เพื่อที่จะไปเมืองเมืองนึงนะคะ ซึ่งมันต้องผ่านป่าเนี่ยที่มืดมาก แล้วขับรถสปอร์ตคันนี้นั่งได้เพียงแค่2คน ก็ขับไปเรื่อยๆ พอเราเปิดไฟไป ไฟกลับไปสะท้อนกับเงาตะคุ่มตะคุ่ม3คน คนแรกนะคะ คือคุณหมอนะคะ ที่เคยช่วยชีวิตเราทำให้เรารอดชีวิตมาได้อะ ซึ่งประคองคนป่วยที่บาดเจ็บอยู่ ส่วนคนที่3นะคะ ก็จะเป็นหญิงสาวแสนสวยที่เราฝันมานาน ชายหนุ่มสุดหล่อที่เราฝันถึงนะคะ คือเจ้าชายอ่ะ เป็นเหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงที่เราใฝ่ฝันหา ก็คืออยากถามว่าถ้ารถสปอร์ตรับได้มีแค่2ที่นั่งอ่ะ เราจะพาใครออกไป แน่นอนว่าถ้าคุณเลือกคุณหมอนะ สุดยอดความกตัญญูเลย สุดยอดความกตัญญูรู้คุณคนเลย คุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีมากนะคะ แล้วก็ตอบแทนผู้มีพระคุณนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่เลือกคนป่วยที่บาดเจ็บอะ ที่เจ็บหน้าอกที่แบบอีกชั่วโมงนึงเขาจะไม่ไหวแล้วที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลนะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจ อารีอบจิตใจดีนะคะ มีความเมตตาอารีนะคะ ส่วนถ้าใครเลือกหญิงสาวในฝันชายในฝันนะคะ แสดงว่า ในความเป็นจริงเราจะไม่เคยทิ้งความฝันเลย เราจะไปสู่เป้าหมาย ให้เราประสบผลสำเร็จอะแต่เราจะทิ้งอะไรคะ เราจะลืมคนที่มีบุญคุณกับเรา เราจะละทิ้งในสิ่งที่แบบ คือไม่ว่าสังคมรอบข้างจะเป็นยังไง คุณจะไม่สนใจอะไรเลย ฉันจะทำตามความฝันฉันอย่างเดียวอะไรเงี้ย วันนี้นะคะ อยากให้คิดนอกกรอบก็คือมันสามารถคิดนอกกรอบได้โดย เราสามารถปล่อยมือจากพวงมาลัยเพื่อที่จะให้คุณหมอนะคะ แล้วก็คนไข้นะคะ คุณหมอขับรถพาคนไข้พาคนที่เจ็บหน้าอกไปโรงพยาบาล วันนี้มันทำให้เห็นว่า เราก็แบบทำตามความฝันน่ะ แล้วเราก็เดินออกไปจากป่ากับหญิงในฝันกับชายในฝันของเราก็คือเราก็คือไปถึงเป้าหมายโดยที่เราก็ได้ตอบแทนบุญคุณกับผู้มีพระคุณด้วย แล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคมด้วย ดีไหมคะ ดีมากๆเลย ก็วันนี้นะคะ มันทำให้เห็นว่าเราลองหานะคะ เครื่องมือบางเครื่องมืออาจจะทำให้เราคิดนอกกรอบว่าในสิ่งที่เรากำลังทำในสิ่งที่เรา คิดที่จะทำอยู่อาจจะควบคู่กับสิ่งที่เราทำได้ เราจะได้มากกว่าเวลาได้มากกว่า คือได้หลายๆอย่างทำให้คุณภาพชีวิตนอกจากทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นแล้วนะ มันก็เป็นการฝึกทักษะ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้เพิ่มขีดความสามารถได้เช่นกันนะคะ เขาบอกว่า จงกล้านะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราเคยทำ เราก็จะได้ในสิ่งที่เรา เคยได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เคยทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ เราก็จะ ไม่ได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เช่นกัน วันนี้นะคะ เขาถึงได้บอกว่าให้ลองหาเครื่องมือดีๆ เครื่องมือที่ใช่ เพราะรายได้ตามผลงานอาจจะตอบโจทย์ชีวิตเรามากกว่า เหมือนที่ หนังสือบางหนังสือนะคะ มีคนแนะนำหนังสือมานะคะ งานไม่ประจำทำเงินกว่านะคะ เล่มนี้ก็ดีมากนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ตอนหน้าเดน่านะคะ ก็วันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ อย่าพึ่งนะคะ ปฏิเสธนะคะ โอกาสที่ยังไม่รู้จักดีพอนะคะ เพราะอาจจะเป็นโอกาสเดียวที่เราเฝ้ารอมาทั้งชีวิตก็ได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย